อัดจังเนี่ย ไม่ใช่อ๋ออัดแล้วโอเค สวัสดีทุกคน วันนี้พบกันอีกแล้วนาย สวัสดีครับ ผมบีหรือบีม พบกันใน Minecraft เจอ ก็แม่ให้โทรศัพท์ที่ดีกว่าแล้ว ก็เลยได้ทำคลิปต่อนั่นเอง ตอนแรกเกือบไม่ได้ทำช่องนั่นเนี่ย <laughs> ก็ เดี๋ยวรอให้มันโหลดอะไรเสร็จก่อนนะฮะ ไม่ต้องตกใจนะฮะ ว่าทำไม skin ผมเป็นผู้หญิง มันไม่ มันไม่มี skin ผู้ชายผมไปโหลดแล้วมันไม่มี skin ผู้ชายก็เลยใช้ skin ผู้หญิงไปก่อน ถ้าเจอ skin ผู้ชายเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนนะฮะ มีแหละแต่มันทุเรศเกิน skin ผู้ชายอ่ะ เออไม่ต้องไปสนใจสี่ห้าแบบนี้นะ ผมทดลอง mod ตอนนี้ก็จะไปเล่นเบสวอลอะไรมั้ง เฮ้ยใหม่ๆเหรอ ต้อนรับฮาโลวีนนะฮะ Halloween time อ๋อ อันนี้ก็ Halloween time เหมือนกัน เดดดาวก็อ๋อ อันนี้มังกรเคยเล่นแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่น แบบนี้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้วิธีการเล่นเหมือนกัน แต่ผมก็จะเข้าไปเล่น คือมือใหม่มากๆเลยทุกคนก็เคยเล่นแล้วเราจะไม่เคยเล่นในแบบนี้นะฮะ เอาก่อนนะเราโหลดของ แล้วก็ถ้าไม่ไม่ต้องสงสัยนะทำไมโลโก้ไม่ครับแปลกไปผมใส่ shader ผมใส่ shader ฮะมันก็เลยปรับตัวเป็นอย่างนี้ เสียงดังมากเลยเสียงเพลงอะไม่รู้ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าด้วยเนี่ย เอาซะผมไม่ต้องใส่เพลงเลย วันนี้ไม่ต้องตกใจนะทำไมผมไม่ใส่หัวกล่อง เปิดคลิป ทำไมเป็นหน้า intro แทน ก็ไม่ต้องตกใจนะฮะ ห้องยังไม่เรียบร้อยนะฮะ เออกำลังจะเก็บกวาดอยู่ ฉะนั้นก็รอไปก่อนนะฮะ อ๋อแบบนี้ โอเค เข้าใจ เข้าใจได้ เอิ่ม อย่างแหลกเลย ผมว่ามันแหลกเกิน เอ่อ เอ่อ เอออย่างแรกเลยทุกคน เออ ทุกคนจะเห็นลูกกลมๆสีขาวหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีเนาะ โอเค ดีแล้วไม่มีอ่ะ มันรำคาญ รำคาญลูกหูลูกตามากเลยตอนที่เล่นอ่ะ หรือถ้ามีก็ อืมนั่นแหละ ผมใส่มาเยอะมากเลยนะครับมอดเนี่ย มันก็เลยดูกระตุกกระตุกแหลกๆหน่อยนะครับผมจะลองมาเล่น หาหาเล่นปะ โอ้ยโซนใหม่ โอ้ ตัวรับฮาโลวีนเปิดโซนใหม่วัสันโอเค อือฮึ เอ้ยมีปลากัวด้วยฮะ ไปเล่นปลากัวดีกว่าทุกคน เราจะเล่นปลากัวสักสามนาทีแล้วเราก็จะไปกันเลยนะโอ้ปลากัว ยังแหลกเลย ยังแหลกเลยทุกคน เฮ้ยกระตุกจังว่า อึบ เอ้ย อีเอากระโดดไม่ถึง เอาใหม่ อันกระตุก มันกระตุกเกินไป มันกระตุกจนผมมองไม่อะไรไม่เห็นอะ มันกระตุกอะเออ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 เลยอะ เอ่อ ฮึบ หยุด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  อึบ มันไม่กระโดดโอเคเดี๋ยวเราไปเล่นแมปกันเลยดีกว่าอย่าไปเสียเวลากับพวกนี้ดีกว่า อ่าเล่นเข็มทิศก่อนแล้วกัน อืมขุดทอง ขุดแร่อะไรง่าย Hunter Hunter Monster ชิงทง สกายสกายไอโร เราจะเล่นซอมบี้นะ อืม เอา อะไรดีเอาวิ่งหนี ต่อสู้ เอ่อปกป้อง หรือป้องกันดี อันนี้แล้วกัน โอเคจะรอสักพักหนึ่งแล้วกัน มันน่าจะวาร์ปไปนะ เออนี่ไง เอ่อ อันนี้ คืออะไรเนี่ย อ๋อหน้านี้ อึบอึบอึบ Zombie Hunter น่าจะเพิ่งเข้ามามั้ง ปลาแปดคนเลยเหรอ ต้องรออีกนานไหมเนี่ย เออช่างมันเถอะ ฮึบ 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 เล่นปลากลัวไปก่อนแล้วทุกคน เออแล้วอีกอย่างนะผมผมมีโทรศัพท์เครื่องใหม่ก็ไม่รู้ความจุเหมือนกันว่ามันจะจุได้อีกนานไหม มันอาจจะเหมือนแม่บอกว่าอันนี้เหมือนเครื่องเหลืองตอนซื้อใหม่ ก็จะเชื่อแม่แล้วกัน <laughs> เชื่อแม่ อะไรก็แม่ โอ้ อีกรอบ โอ้คนละ ทำไมลื่นจังวะเรา หรือเราค้าง ใช่โอ้ค้าง ไม่เขาก็เข้าไปเล่นกันแล้ว โอ้โห อย่างไว เอ่อ hunter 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 kill hunter kill ซอมบี้อะฮะ go ขอให้โชคดี good luck อะฮะ โอ้โห เอ่อ ผมตีอะไรไม่ได้เลยอะค้าง โอ้ผมค้างว่ะ ผมค้างทุกคน ผมค้าง ผมค้างงั้นค้างอ่ะ โอ้ ตายแล้วเด้งออกแน่เลยผมว่า มันค้างเกิน มันค้างอ่ะเว้ยมันไม่ต้องไปไหนเลยอะมันค้างอ่ะ เพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนอย่าเพิ่งตายเพื่อนอย่าเพิ่งตายโอ้ยโอ้ยโอ้ยมุมกล้องไป แปดเจ็ด หกห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เมื่อกี้ค้างจะไม่ได้ทำอะไรเลย เฮ้ย skill โอ้เปลี่ยนสเกลว่ะเฮ้ยซอมบี้เฮ้ยเฮ้ยซอมบี้เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซอมบี้ มอมโอ้มอมมี่ซอมบี้โอ้มอมมี่ซอมบี้เออเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งตายนะอย่าเพิ่งตาย อ เออเออ I'm dying. Oh, I'm dying. เพื่อน เพื่อนมีซอมบี้ skeleton ไม่ได้เลย เกิดไหนเนี่ยเอาเกิดที่เดิม เออ เมื่อกี้เหมือนเราเป็นแท้งไงเลยวะ หน้าที่เราคือแท้ง อันนี้ตรงนี้ตรงนี้ เชื่อเชื่อบอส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  เออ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 เฮ้ยอีกเซตเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีกเซตเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ ฮะ ชื่อมันบอกเป็นผู้ชายเลย โอ้โห เฮ้ยสามารถบล็อกนี้ได้ทุกคน สามสองหนึ่ง เกิดครับ เอ้ย ไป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  มานี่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 สองสามตัวมามานี่มา ขอบคุณมากเกลแต่ทีหลังไม่ต้อง creeper เหรอเฮ้ยเพื่อนระวังระวังระวัง เออ โอเคไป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  ดาวนี่คืออะไร เออเออ เออ เออซื้อเกราะซื้ออะไรมาจากตรงไหนวะเนี่ย เออเขามีดาบเหล็กได้ไงอ่ะ เออแมงมุม เกลียดแมงมุมว่ะโอ้เจ็บ อย่างแรกเลยทุกคน แหลกที่เล่นได้ยังไงวะเนี่ย น่าจะมี monster เกิดเยอะนะคะเขาเซตอะไรเยอะบ้าง โอเค skin ซอมบี้เปลี่ยนไป creeper ตุยหลังครับ ทุกคนตายเลย นี่จะกระบูมเลยนะ เอ่มซื้อของจากตรงไหนอะ อ๋อข้างนอก ข้างนอกคือลานโล่งๆอะ อันนี้คืออะไร อ๋อนี่ไง อยู่นี่อยู่นี่ ได้ดาบหินแล้ว เราไปกันต่อ นี่ดาบหินแล้วทุกคน อ๋อ คือกดอย่างนี้คือซื้อของเนาะ โอ้โห อยู่นู่น เอ่อไปยังไงอะ ไปไปไปยังไงอะ เออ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 อย่าเข้ามาใกล้ เออ เออ กำลังซื้อของอยู่ไม่มีมารยาทอืม อืม อืม อืมอืมอืม อืม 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 อืมอะ งั้นสิ โอเค โอ้โห ดูดิ อะไรคอยอะไรเนี่ย มีสิบหกคอย อ่ะ ช้อปปิ้งก่อน อืม อ๋อ นี่คือการซื้อดาบใหม่ อ๋อ เป็นการซื้อดาบ พระ เพชร เยี่ยม โด โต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  โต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  โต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  อี ดาบเพชร ดาบเพชร น่าจะใช้เงินร่วมกันนะ เพราะว่าดูจากสูงแล้ว เออเออนั่นมัน เออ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 แหลก เออ วิ่งผ่านไงวะน่ะ ค้างอีกแล้วทุกคน อ่ะอีกแล้ว โอ้โหยังค้างเลยแกโอ้กระตุก ฮ่า ผมไม่แน่ใจว่าทุกคน อยู่ห่างก่อน เริ่ม อู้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 เจ็บเจ็บ ไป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 ดาบเพชร ถือดาบเพชรตลอดตลอด เอ่อเอ่อไม่มีโล่เหรอ อยากแทงไงอยากแทงอยากแทง เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยสเกลเฮ้ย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  เออ งอใคร เออ โอเค ไม่รู้แพ้ชนะนะเมื่อกี้ น่าจะแพ้มั้งคุณ ใครย้อนคลิปได้ไปดูให้ด้วยนะว่ามันชนะหรือแพ้เพราะว่ามันกระตุกจนผมมองไม่เห็นน่ะ คุณน่าจะย้อนดูได้นะ เออ กระโดดเฉียงอย่างนี้อึบอึบ อีกหนึ่งอึบอึบอึบ อึบโอเค เออ ผมโดนดึงอีกแล้วอ่ะ โอเค คลิปนี้สิบแปดนาทีแล้วมั้งสิบห้าสิบหกนาทีแล้วมั้ง ไปเข็มทิพย์เหมือนเดิมแต่ครั้งนี้เราจะไปเล่นลาวาวอยกัน คืออันนี้นั่นเองลาวาวอยลาวาบอร์เดอร์นะฮะ Love and I love my Morgan in my heart my love for you I can never be holly always never be holly I in all the hall oh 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 เดี๋ยวอย่างแรกที่เราต้องทำตัว craft crafting table on off on crafting table หาจุดที่สูงที่สุดก่อน แต่ไม่เป็นไรขุดต้นไม้ก็ได้ขุดขุดต้นไม้อะ ยังแหลกเลยทุกคน ยังแหลกอ่ะ อ๋อ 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 อย่างแรกที่ทุกคนควรทำก็คือการขุดดินไม่ก็ขุดต้นไม้นะเพื่อเป็นการ อยู่รอด เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีพวกมาละ ได้พวกละ เอาขุดดินต่อตัว เพื่อเป็นการเอาชีวิตรอดจากลาวานั่นเองลาวานะ อึ๊บ โอเค เออ เขาจะขุดลงไปลึกทำไมอ่ะยังไงเราก็ต้องขึ้นไปอยู่ดีอ่ะ อ๋อ อย่างแรกเลยทุกคน แหลกเกินความจำเป็น แหลกเกิน ผมเกลียดมุมกล้องสายมากเลยเลย โอ้ยมันแหลกเกินความจำเป็นว่ะ โอ้ เฮ้ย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  อะไรอ่ะ อ๋อ อะไรวะ โอ้ย พี วี พี กันได้แล้วมันเป็นอย่างนี้เหรอ โอ้ย โอ้ทำไรผู้หญิงโอ้อะไรอ่ะโอ้ โอ้ทำไรผู้หญิงโอ้ไม่ใช่ผู้ชายโอ้ ถึงถึงจริงๆคนเล่นไม่เป็นผู้ชายก็เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าเข้ามา อย่าเข้ามากูมีไม้สติ๊ก เข้าไปทำอะไรเนี่ยไม้สติ๊กเนี่ย อืม ก็ต้องขึ้นละ เออเพราะเวลาเหลืออีกไม่กี่นี่ละ ขอลองเราไปไกลๆส้น ไป โอเคมามาขอบขอบวงก็พอ โอเค ชิป ไม่ใช่เพื่อกลางโลกแต่เป็นเพื่อการปีน ไม่ใช่ผู้แข็งแกร่งที่จะอยู่รอดผู้มีสมองเท่านั้นที่จะอยู่รอด ดูพวกกระหายเลือดฆ่ากันดูนั่นสิ เอ่ม เพราะว่าผมหาจุดสูงสุดแล้วค่อยต่อตัวดีกว่าวะผมไม่ไหว มันเยอะเกินอ่ะ ไม่เอา เออลาวาจะขึ้นละ อืม เออ ทำได้ที่เท่าที่ทำแล้วกัน ต่อขึ้นไปสิบสองอัน เรามีบล็อกจำกัด คือเราไม่ได้ขุดอะไรขึ้นมาเลยอ่ะ เรามีบล็อกโอ้วงบีบ Oh my god no ไปตรงนู้น โอ้ ไม้มาพอดี ไปฝั่งนู้นหน่อยฮึบ อึบ โอ้โหเนาะ ทันเดอร์เหรอ โอ้ตายเกลียดว่ะ เกลียดทันเดอร์ว่ะ เกลียดสุดๆด้วยไม่ไหว เสียงมันดังนะทุกคน เออลงไปอีกหน่อย ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบโอเค ฮึบ เอ่อ คนที่แม่งฆ่ากันแม่งเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยว่ะ แม่งขึ้นไปสูงขนาดนั้นเองวะเนี่ย คือผมรอของอย่างเดียวเลยทุกคน อืม ผมผมกินข้าวก่อนดีกว่า อ่ะ โอเค อึ๊บรอบล็อกไม้อย่างเดียวฮะ เอ้ยใครปาอะไรมาอีกโอ้ตาย กูจะตายอยู่แล้ว จะตายอยู่แล้วยังมายิงอะไรกันอีกเนี่ย ของอยากได้ของไม่มีของ เออไม่มีของอะไรแล้ว ไม่เอาท็อตดิ <laughs> ไม่รอดแน่เลยว่ะฉันโอ้โหแล้วว่ะ ความตาย หมดอะไรตายอยาก ทุกคนดูเขาดิ โอ้ขอให้ลาวาท่วมหัวพวกแกตาย เออทุกคน ก็พอหอมปากหอมคอก็พอแล้วมั้ง ก็ตามนั้นนะ I see you เดี๋ยวก่อน รอให้มันออกเกือบสมบูรณ์ก่อน ฤทธิ์ยามันก็เขาจะเล่นผมแบบแบบ อยู่นะผมก็ยังได้ ฤทธิ์ยามันเริ่มเล่นผมแล้วมันเริ่มว่าทำให้ผมง่วงแล้ว ไม่ทันอะไรหาละ งั้นก็ลากันตรงนี้นะฮะ I see you guys next video. เจอกันคลิปหน้าครับ เอ้ย แต่ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อ และก็อย่าลืมกด พวกนี้ให้หมดนะ เพราะว่าจะได้ให้ทุกคนน่ะได้เห็นคลิปผม เพราะว่าช่วงนี้ยอด ผู้ติดตามอะไรก็เป็นเพราะผมหมดเลย ก็อย่างเช่นยอดการดูก็เป็นผมก็เปิดไปดูเช็คคลิปนะฮะ ก็ประมาณนั้น งั้นก็ไปละ See you guys พูดอีกรอบนะทุกคน See you guys next videos next videos bye bye.